ฉันชื่อฐิติมาทองเลี่ยมจากเอ่อเดิมเป็นโรคความดันสูงถึงร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็เป็นเหมือนแบบพวกกรดไหลย้อนด้วยอะค่ะ แล้วก็จะเป็นคนเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับ กลางคืนที่จะลุกมาประมาณห้าหกรอบ ก็คือตานี่จะโบเลยค่ะ เพราะอดนอน
ครับ
นี่พอได้กิน Adoxy ขวดขวดแรกก็ก็มันก็เหมือนว่านอนหลับดี แล้วพอพอขวดที่สองเนี่ยคือมันหายเลยอะค่ะโรคเวียนหัว เพราะปกติเนี่ยจะนอนไม่หลับจะต้องกินยาคลายเครียดคือยานอนหลับชนิดหนึ่ง จะต้องกินทุกคืน แล้วก็กินยาไมเกรนนี่คือกินทุกเกือบจะทุกวัน ก็คือแบบเป็นมาประมาณสามปี แล้วเนี้ยพอพอไม่ได้กิน Adoxy ขวดที่สองนี่คือหายเลย แล้วพอเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยไปหาหมอหมอนัดเจาะเลือด แต่ก็คือไม่เจาะ เพราะหมอเขาตรวจความดันเขาบอกว่าความดันดีขึ้น ถ้าจะหยุดยาหยุดได้เลย แต่ว่าให้พยายามเอ่อเหมือนว่าควบคุมอาหาร
อืม
แต่ก็ไม่ได้ควบคุมอะไร
โน
ใช่ค่ะเพราะว่า
ดูจากเมื่อคืนก็ไม่น่าควบคุม
ใช่ค่ะ เพราะเพราะเป็นคนชอบทานของทอดของแบบของมันบอกเลยแต่มันก็ไม่มีอะไร
อ่า อ๋อ ไม่เป็นอ่า
ไม่เป็นเลยค่ะ
ตอนนี้ไมเกรนมีอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ยาคลายเครียดกินอยู่ไหม
ไม่เคยกินเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่กินอีกแล้ว
ความดันก็ไม่เคยกิน